สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคน ให้หน้าให้ตาเป็น1 เดือนพี่น้องเอ้ย <laughs> มาพบมาพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เข้าสวนคุณยายมื้อนี้เห็นดอกไม้งามแฮงเลยอดใจบ่ได้ แต่สิถ่ายคลิปลงฝาก FC ทุกๆท่านพี่น้องเอ้ยไปชมนำกันเลยความงามเนาะ สะอ่อนความงามเด้พี่น้องเอ้ย ข้างเถียงคุณยายเด้อประมาณนี้เด้อ ตอนหับ เทศกาล ปีใหม่ลาวพี่น้องเอ้ยเมษา ดอกไม้ก็งามงาม งามคักงามแน่เนาะ แม่พันธุ์ก็สะอ่อนความงามของดอกไม้ก็จับกล่องขึ้นมาถ่าย บ่ได้ให้หน้าให้ตาไปใช่เด้อพี่น้องเด้อ ทำงาน ขายกับข้าวกับน้ำ ปองแป้งปองแป้งแต่ละวัน โอ้ยงาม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  งามหลายพี่น้องเอ้ยซ้ำมางามแท้เนาะ บ่อยากให้เพิ่นเหี่ยวเพิ่น โหยไปเนาะให้อยู่อยู่นี่เหมือนเดิมคือสิดีเนาะ รักษาความงามไว้ ดอกทานตะวัน ดอกใหญ่เลยพี่น้องบุ อ๋อตัว ซ้ำมือไปพันเลย งามหลายไปเดินชมสวน นี่คือการค้ากลับขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากมาส่องหมูกำลังจะออกลูก ต่อเติมนิดหน่อยพี่น้องเอ้ยเฮือนครัว ไม่ใหญ่ว่าบ่มีบ่อนเฮ็ดกับข้าวทำกินแล้วอะ ก็เลย เพิ่มเติมขึ้นมานิดนึง เก็บบรรยากาศมาฝากเด้อ เนี่ยแม่พันธุ์สิกลับขึ้นเมื่อทำกับข้าวต่อ ลูกค้าก็โทรนำต้องแก้งต้องแก้งโอ้ยงาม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  บ่ได้ไปใส่ดอกพี่น้องเอ้ยหายหนาไปกะช่วงนี้ยุ่งยุ่ง พี่กระโดกโดกโห ดกคักดกแน่โทรศัพท์กะ ได้โทรศัพท์ลูกชายเด้อพี่น้องนี่ของแม่พันธุ์น่ะตายเรียบร้อยเหตุผลที่พอถ่ายคลิปนี่แม่นโทรศัพท์ตายเด้อ แล้วกะ ลูกชายก็เลยเอาเครื่องเก่าให้แม่พันธุ์ ก็ได้มาถ่ายต่อ ตายบ่ฟื้นเลยเครื่องนี่โทรศัพท์นะ ก็เลยได้เครื่องใหม่ ใหม่ของแม่เก่าของลูกพี่น้องเอ้ย สวยงามบ่ งามหลาย ถนนหนทาง โอ้พยายามมาเที่ยวมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาชมดอกไม้งามๆของแม่ใหญ่ มาถ่ายรูปได้เด้อ ช่างมางามแท้ งามคักงามแน่ หมอทำคลอดหมูก็มาเลยพี่น้อง <laughs> สิไปทำคลอดให้บ่ สิไปทำคลอดให้บ่ <laughs> แล้วค่อยสิอัดดอกเออค่อยสิอัดดอก
ได้เลยบ่
ออกตัวหนึ่งแล้วพุ่นเนาะ สวนคุณยาย โอ้งามเด้พี่น้องเนาะ สร้างมางามแท้บ่ พี่น้องงามงาม เอาภาพบ่จักสิบรรยายเบิ่งภาพเอาโลดเด้อว่างามส่ำใด <laughs> งามเด้ สวยงามอย่างยิ่งเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ดอกไม้บานงามเดือน ตอนรับสงกรานต์เด้อ ชวนคุณยาย คุณยายบอกว่าไผอยากมาเที่ยวมาชมได้เด้อคุณยายบ่ได้ คุณยายอนุญาตเมื่อไผอยากมามาได้บ่ได้ห่วงบ่ได้ห้ามพี่น้องเอ้ย งามงาม งามหลายงามจริงๆ ชมสวนแบบเต็มๆบ่ได้งามอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ตามด้วยมีพริกเพิ่มอีกด้วยนี่ พริกก็งามแต่เนาะ น้ำก็เป็นสีฟ้าๆเขียวๆเด้พี่น้องเอ้ยน้ำใสได้เดี๋ยวนี้ได้ แม่พันก็มาเก็บผักสิกลับบ้านนะพี่น้อง ชมดอกไม้งามๆชมดอกไม้งามๆลูกชายพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง แล้วไปเบิ่งหมูพี่น้อง
หมู มิงมีหน้าที่เฝ้าหมูพี่น้อง หมูคลอดลูกมิงมีหน้าที่เป็นหมอเฝ้าลูกให้เฝ้าหมูยันแม่เป็นนอนทับเนาะมันยังคงเกิดพี่น้องเอ้ย มิงก็สิบ่ว่างมาได้ช่วงนี้ก็ งามเด้ สอนความงามก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องเด้อมาเที่ยวมาชมมาได้เด้อ เถียงนาพาสุขของคุณยาย พ่อใหญ่บุญธรรมพี่น้อง โรงสีน้อยๆประจำครอบครัว หมดแล้วแล้วพ่อ หมดแล้วแหละ
สองสอบเอา
มันละมุนสำไดอาพี่น้อง
มาสวัสดีพี่น้อง <laughs> บนห้ามให้หมู
<laughs> พ่อใหญ่บุญธรรมในหมู่ <laughs> แผงโซลาร์เซลล์เป็นที่กันแดดบังแดดให้โอ้บุญคักแต่เนาะ
ห้ามมันงามอยู่ได้นี่
หำงามมาดีเนาะ
เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องเอ้ยเห็นนี่
หาฟังพ่อใหญ่พี่น้องเอ้ยเศรษฐกิจพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียงเฮ็ดซ้ำเฮาเฮ็ดได้ อยากได้หลายก็บ่ได้ คอยไป
<laughs>
ทำมันสิได้นะ เอา ปรัชญานายหลวงอันภูมิพลเพิ่นพาเฮ็ด เฮ็ดเอา
เศรษฐกิจพอเพียงบ่ค่อยเฮ็ดค่อยไปบ่
คอยเฮ็ดคอยไป
ไปไวผัดบ่ได้เงินบ่มีหลาย
ไว้หลายก็ย่านล่ม เอาแต่มันก็ มีความรับประกันกว่ากันอยู่ นี่เด้นี่หำนี่บ่นี่ หำมันงามอยู่ไดนี่
<laughs> เขาจักสอบมาบดนะ
บ่แล้วอันจักมันจักสอนแล้วพอหำซีปลาไว้แล้วพอก็เอามาบด อันนี้น่ะ
ละเอียดคักพี่น้องเอ้ย
ละเอียดได้นี่นะเพีย
ไปซื้อเพิ่นกระแพงนี่ห้ำสอบเท่าใดก็
หำหนึ่งสอบละ200-300 บาทได้
200-300 บาท20 กว่าโลเนาะ เฮาเลี้ยงหมูบ่
โอ้ยบ่ไหวหรอกเลี้ยงหมูบ่ไหวแล้วถ้าบ่เฮ็ดแนวนี้เลี้ยงบ่ไหวหมูน่ะ เพราะว่ามันกินแห้งแล้วมัน แพงช้ำกันกับหัวอาหารเนี่ยเพิ่นว่าอย่างนี้นะ
ทำแพง
ทำแพงแล้วพี่น้องเอ้ย
ไทยไชโยแม่นบ่พ่อ พงสีนี่นะ
ตรง
<laughs> ไทยไชโยคือจะว่าเป็น
บ่แม่น
ไปซื้อมานะบ่แม่นบ่ของไชโยบ่บ่แม่นบ่ ซื้อของหยังเนาะ
ของต่างประเทศเลย
ของต่างประเทศบ่ สีขาวคักเลยพี่น้องเม็ดอักเม็ดงามงามเห็นว่าน้อยๆนี่ค่ะ
อ้าวเรื่องอะไร
อืม
อะไรกัน พอใจกับคนงานแล้วก็
<laughs> ผลงานคุณยายเด้อพี่น้องเอ้ยสีมือคุณยายล้วนๆเด้อนี่เด้อ บ่ได้มีสีมือไผซอยแล้วเราทำเองสวนเราเองเราจัดการเองพี่น้องเอ้ยงามคักเนาะ ทางขึ้นสวรรค์ของคุณยายแล้วว่ะ เสียงนาพาสุข
โอนไผอันนี้ ใครอยากกินอย่างยังใครอยากเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดเลย
คุณยายบ่สนไผไผอยากอยู่หยังก็อย่าคุณยายปลูกดอกไม้อยู่อย่างมีความสุขพี่น้องเอ้ย
ใครอยากทุกข์อย่างยากก็แล้วแต่ไม่ชอบ
<laughs> ไผอยากสีขาวเมื่อยก็บ่สนแม่นบ่ <laughs> ส่วนคุณยายปลูกดอกไม้ปลูกผักอย่างเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ได้สน มันไม่ปลูกเป็นดอกไม้อย่างเดีย
FC คุณยายก็มาสามารถมาหาคุณยายได้เด้อพี่น้องเด้อคุณยายนี่นะคุณยายสวนเทียงนาพาสุขเพิ่นนี่ปลูกต้นไม้อย่างเดียวปลูกผักอย่างเดียว
ว มันสงสารเลยเด้ อพี่น้องเอ้ย
เดือนเมษาแล้วเนาะสงกรานต์จักหน่อยนี่ก็ปีใหม่มาเที่ยวมาชมได้เด้อใครอยากมาถ่ายรูปก็ดอกไม้งามๆก็มาได้เด้อ บ้านเฮาก็มาได้เด้อบ้านน้อยปังเด้อบ่แม่นว่าแต่แขกทางอื่น ยินดีต้อนรับเด้อทุกท่านเด้อ พี่น้องหลังจากถ่ายต้นไม้เรียบร้อย กลับมาอีกรอบมาเบิ่งหมูพี่น้องเอ้ย หมูลูกชายเด้อหมูบอมมิงเด้อพี่น้อง เป็นตาตีอะไรเนาะ เด้งอ่องล่องคนก็บ่มีพี่น้องเอ้ย นอนกินอิ่มแล้วนอนกองลอกล้อนเนี่ย เป็นตะเพงเนาะหมูน้อยเนาะอ้วนอ้วน อ้าวอ้าวอ้าว สู่กันอย่างใหญ่หิวนมย่านนมพี่น้องเอ้ย อ้าวอ้าวอ้าวมีการต่อสู้อีก สมาชิกใหม่ ของครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนทางนี้ก็มีเหมือนกัน ลูกกับแม่นอนอยู่คนละมุมเลยพี่น้อง ลูกไปอยู่ฝั่งโพ้นแม่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ จ้าเอ๋ มาตัว ลายๆด่างๆก็มีเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะอันนี้เพิ่นลงมาได้ไสบ่ พ่อกันแนวนี้ว่าจะว่า สมาด่างๆแนวนี้ <laughs> หมูด่างก็มี ด่างสามตัวพี่น้องเอ้ยแม่สีขาวลูกออกมาเป็นสีดำๆขาวๆเป็นจุดๆด่างๆนี่คือหมาน้อยนี่ อ๋อหมูแพนด้าเด้อพี่น้องเด้อหมูแพนด้า กำลังเฮ็ดกำลังสาพี่น้องค่อยเป็นค่อยไป เลี้ยงไปเทื่อละตัวสองตัวเนาะเอาลูกเพิ่น ฟังว่าคือสิหลายขึ้นเนาะเมื่อหน้าเนาะตอนนี้ยังบ่หลายเด้อ กำลังเริ่มเซิบๆ กินน้ำพี่น้องเอ้ยมันนอนกินเลย พักผ่อนบ่พักผ่อน พักผ่อน สิฮ้องลูกมากินนมเพิ่นว่า ลูกยังนอนหลับอยู่ แม่อยากให้นมแล้วบ่ ห่างหายไปหลายมื้อแล้วพี่น้องเนาะ โทรศัพท์ตายเด้อบ่ได้ไปไสโทรศัพท์เครื่องนั้นมันพังแล้วลูกชายก็เลยเอาอีกเครื่องหนึ่งให้ ก็ได้กลับมาถ่ายพี่น้องโอ้เป็นตาแพงแท้เนาะ เบิ่งแหน่น่ะนอนน่ะ นอนเต็งกันกองลอกล้อนนี่หมูน้อยนะ2 4 6มีจักโตเนาะเก้าโตบ่ตัวนี้2 4 6 8 9บ่ เก้าโต พันก็สิถ่ายตัวนี้รอบนี้ตัวนี้เป็นตาแพงแฮงพี่น้อง ตัวนี้น่ารักน่ารักมากตัวนี้มันกำลังเบ่งๆเนาะ กำลังอ้วนๆน่ารักน่ารัก มานอนอยู่นี่ก็มีอีก ลูกหมูน้อยเอ้ยไอ้หมูน้อย ติดตุ้ยอ้วนๆพี่น้องเอ้ยท้องก็เกิดมาก็ช่างมาอ้วนแท้เนาะ เบ่งอ่องล่องอยู่ นอนพักผ่อนกินและนอน กินและนอน
หน้าสดหน้าปลอม
บ้าบ้า หน้าปลอม
อย่าพาไปผู้นาขาวนะมา
เจ้าน่ะหน้าปลอมเลยนี่น่ะ
อันนั้นน่ะอีนาสดนะมาบังดู
พี่น้องเอ้ยอย่าต้องใจเด้อตอนนี้มาขายอาหารพี่น้องเอ้ยกำลังมันปรึกษาหารือเรื่องหน้าดำหน้าขาวนี่ <laughs> แล้วหน้าสด <laughs> แล้ว เขาหน้าปลอมนะเมื่อแล้วเพิ่นว่าทั้งนี้เดี๋ยวสดอยู่บ่ <laughs> สดทั้งนี้
อันนี้ก็หน้าสดนี่
ไม่ใช่ข้าวผัดกันสดเด้อบ่ค่อยพอแป้งพอครีม
เอาข้าวผัดบ่เอาข้าวผัดในตรงไม้กล่องหนึง
เอาหยัง
<laughs> คิดยังว่าจะจับกล่องมาถ่ายบ่ เงียบเงาพี่น้องเอ้ยตลาดกับคนบ่หลาย
สดบ่แม่นหน้าปลอม
ตลาดบ่มีคนเนาะ คนน้อยมื้อนี้จักเพิ่นไปไสฮ้อนแฮงบ่เนาะ จังว่า
บ่ได้ใส่กล่องเขาให้เขา
โอ้ยใส่ให้ตั้ง
อ้าว
อ่ะจับกล้องจับกล้อง
บ่เฮียดอกบ่เฮียดอก
ว่าบรรยายบรรยายบ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่งแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นเมื่อเพิ่นสิอันนั้นบายเมื่อกันเด้อ
อ้าว <laughs> ท่วงวันนาสดเมื่อไว้เฮ้ย
แล้วมาท่วงมวนหน้าสด
<laughs> ตามไปเบิ่ง ก็ขายยังมื้อนี้นะ
เราเมิดแล้วเราขายปิ้งไก่มัน
ขายปิ้งไก่หมดแล้วแม่นบ่ เงียบเหงาแฮงบ่ของหมู่บ่นี่ค่ะเขาบ่
อืม
มาซิมซิมใส่ได้ยังเพิ่ม
ล่างซีมชื่อ
เอาสามอย่าง50 โลไหนเอา
โอ้เห็น
มาสิใส่ให้พี่
เห็นเจติมนะ
แซ่บนะแซ่บคนละแบบ เอาวุ้นเส้นหนึงเนาะ อันนี้หลานเนาะยำกระแซ่บได้คือบุลอง เอาตัวใดเพิ่มลดให้10 บาทตัวได้นี่นะ
มีเงินบ่
โอ้ย ไก่สมี อย่าไปพันออกมาเด้อ บ่มีเงินทอน มาเด้อมาเด้อเล่เด้อเล่เด้อเล่คือเบียดเบิ่ง
ยายลองนี่ใช้มะกล้วยให้ซีมนะ
เอออยู่พี่แหละเดี๋ยว
เออ
แล้วก็ยักขี้ลืม อันนี้ก็สิทอนให้10 บาททำมาให้ราคาก่อนยังไม่ไง
อันซิมละโฆษณาขายให้ได้20 บาทเด้อ
ขอบใจเล่เด้อเล่เด้ อบ่
มันเป็นอะไรมันแซ่บแต่บอ
เฮ็ดเองกับมือ
เอา
แกะมา
เอายังบ่
เฮ็ดเองกับมือเด้อนี่เด้อ
อันนี้คือข้าวผัดอันนี้คือข้าวผัด แม่นอันนี้
ส่งกระส่ง
คือยำแม่
ยำบ่อันนี้นะ
ยำโดย
อันเท่าไหร่อันเท่า
20 บาท
อันละ20 บาทเบิดใหญ่เอ้ย
อันละชาวบ้าน
โดย20 บาท20 บาท ไปเลย
อ่ะน้องหนูซิมดูซิ
เบิงเบิงมันแซ่บอีบ่
อร่อยไหม กรอบกรอบ
เนี่ยก็ยังไข่แตก
ทอง5 บาทมาเด้อมาเด้อ
คือหยาบแท้
เอา
สองกล่อง50เด้ออยู่เอ้ย ยำจะดังอยู่กระรอบกระรอบยังว่า
เขาไม่ใหญ่ตัวนี้ร้อยได้
คือหยาบแท้
หยาบเฮ้ย เฮ้ยคนเฮา
ได้
มันบ่หวานน่ะ
โอ้ย
เพิ่มน้ำตาลนะ
มีแต่น้ำตาลอบๆยังว่าบ่หวานนะ
ให้ซิมเลยพี่ขออีกวะ
เอาหาว่าให้วิเคราะห์ก็เว้าให้ฟังหน่อยดิ
ไปซิม วิเคราะห์แหกมันมีแต่น้ำตาลยังสิว่าบ่หวานอยู่เมืองนี้นี่นะ
มาเด้อมาเด้อ
มีแต่เกล็ดน้ำตาล
ลูกค้าแม่พันธุ์นี่
แซ่บอยู่บ่ซิมนะ
เอาไปซิมไหมไปซิม
อาซิม
มาเทมาเทม
ซิมนะแซ่บอยู่บ่เฮ้ยว่าซั่น
เพิ่นให้ซิมมื้อหน้าจังไปซื้อซอยเพิ่น
บอกว่ายังอยู่เด้อคันสิไปซอยตอนนี้ก็ยังอยู่เด้อ
เออยังอยู่บ่
แม่น
คิดใจน้ำหาเนาะ
มาโลด5 บาท5 บาท
แม่ค้าใจดีให้ซิมก่อนซื้อ
ถูกต้อง
มี โดยเพิ่นหนึงเด้อ
สิกินยังไง
มื้อจะไปกินไม้เด้อปั้นกาแฟเด้อ โดย
สิเอาหยังเรา
เอายังลูกหล่ะแม่จ้า
บอกว่า